สวัสดีครับ ผมนายหางแดง วันนี้ผมจะมาเล่าภาพยนตร์เรื่อง Scary Stories to Tell in the Dark ในปี 2019 ณ เมืองมิลวัลเล่ รัฐเพนซิลเวเนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปี 1968 เป็นเรื่องราวของออกี้ สเตลล่า และชัก เด็กเนิร์ด3คนที่ออกมาเล่นสนุกกันในคืนวันฮาโลวีน ที่อาจจะเป็นฮาโลวีนสุดท้ายของพวกเขา ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปเรียนต่อในชั้นม.ปลาย และเพราะเป็นครั้งสุดท้าย พวกเขาจึงมีแผนการที่จะแก้แค้นทอมมี่ เด็กหนุ่มอันธพาลที่มักจะกลั่นแกล้งพวกเขาไม่เว้นแต่ละวัน ถึงแม้ว่าตัวของทอมมี่นั้นจะคบหาอยู่กับรูธพี่สาวของชักอยู่ก็ตาม ทั้งสามเริ่มโดยการเอากางเกงในที่ใช้แล้ว มาใส่ไว้ในถุงขนม เพราะรู้ว่าพวกของทอมมี่จะต้องมาแย่งมันไปจากพวกเขาอย่างแน่นอน จากนั้นก็ระดมปาไข่เน่าใส่รถของทอมมี่ และเมื่อทอมมี่ลดกระจกลง ชักก็ปาถุงใส่ขี้ของตัวเขาเองพร้อมกับจุดไฟ เข้าไปในรถของทอมมี่ เพื่อให้ตอนที่ทอมมี่พยายามจะใช้มือตบเพื่อดับไฟ ขี้ที่อยู่ในถุงก็จะติดมือของเขาและกระจายไปทั่วทั้งรถ ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อทุกอย่างเป็นไปตามแผน ทอมมี่กับพวกจะต้องโมโหแบบสุดๆ และไล่กระทืบพวกเขาอย่างเอาเป็นเอาตาย ทั้งสามจึงวิ่งหนีเข้าไปในลานฉายหนังกลางแปลง และเข้าไปหลบในรถของหนุ่มแปลกหน้าคนหนึ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก แต่ถึงอย่างนั้น พวกของทอมมี่ก็หาตัวทั้งสามจนพบ และกำลังจะลงมือทำร้ายพวกเขา แต่พวกของทอมมี่ก็ถูกคนที่กำลังดูหนังอยู่ เดินออกมาต่อว่าและไล่พวกเขาออกไป จึงทำให้ทั้งสามคนรอดจากการถูกกระทืบมาได้อย่างหวุดหวิด ซึ่งหลังจากนั้น ทั้งสามคนก็ได้รู้ว่าหนุ่มคนนี้ เขามีชื่อว่าราโมน และไม่ใช่คนที่อยู่ในละแวกนี้ แต่ถึงอย่างนั้น สเตลล่ากับราโมนกลับคุยกันอย่างถูกคอ เพราะชื่นชอบหนังสยองขวัญเหมือนๆกัน และเมื่อเป็นแบบนั้น ไหนๆพวกเขาก็ไม่ได้ออกไปเล่นแล้วในคืนนี้ สเตลล่าจึงชวนให้ทุกคนเข้าไปดูบ้านผีสิงของจริง ที่เคยมีคนผูกคอตายเมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อให้สมกับเป็นฮาโลวีนสุดท้ายของพวกเขา และเมื่อมาถึงสเตลล่าก็เล่าให้ทุกคนฟังว่าที่บ้านหลังนี้นั้น มันเคยเป็นบ้านของตระกูลเบลโล เจ้าของโรงงานกระดาษ ที่เข้ามาตั้งรกรากอยู่ในเมืองแห่งนี้เป็นกลุ่มแรกๆโดยมีตำนานเล่าขานกันว่าภายในตระกูลเบลโล มีหญิงสาวคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าซาร่า ซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในเลือดเนื้อเชื้อไขของตระกูล แต่เธอกลับถูกลบรูปภาพออกไปทั้งหมด รวมถึงบันทึกทุกอย่างที่ระบุว่าเธอเคยมีตัวตน จนไม่มีใครรู้ว่าซาร่าหน้าตาเป็นยังไง รู้แต่เพียงว่าเธอถูกจับขังเอาไว้ในห้องลับของบ้านหลังนี้ โดยที่พวกเด็กๆมักจะเข้ามาแอบฟังเสียงของซาร่า และขอให้เธอช่วยเล่าเรื่องน่ากลัวให้พวกเขาฟังหน่อย และหลังจากที่ได้ฟังเรื่องของซาร่า เด็กทุกคนก็หายตัวไปอย่างลึกลับ รวมไปถึงเด็กหลายสิบคนที่อยู่ในเมืองต่างก็ต้องตายไปเพราะถูกวางยา ซึ่งแน่นอนว่าชาวเมืองจะต้องคิดว่าเป็นฝีมือของซาร่า พวกเขาจึงบุกเข้าไปในคฤหาสน์ของตระกูลเบลโลเพื่อจับตัวของซาร่ามารับโทษทัณฑ์ แต่เมื่อพวกเขามาถึง ซาร่ากลับผูกคอตายไปแล้วในห้องที่เธอถูกขัง และหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ทุกคนในตระกูลเบลโลก็ค่อยๆหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งถ้าใครเข้ามาที่นี่ในตอนกลางคืน และขอให้ซาร่าเล่าเรื่องให้ฟัง มันจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่คนคนนั้นได้ฟังก่อนตาย แต่ในตอนที่กำลังสำรวจบ้านอยู่นั้น รามวนก็บังเอิญเจอกับประตูลับที่ถูกซ่อนเอาไว้ และมันก็คือห้องที่ซาร่าถูกขังและฆ่าตัวตาย โดยความอยากรู้อยากเห็นสเตลล่าจึงสำรวจข้าวของต่างๆของซาร่า และทำให้เธอได้พบกับหนังสือที่ซาร่าเขียนเรื่องน่ากลัวของเธอเอาไว้ โดยว่ากันว่าทุกตัวอักษรที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ มันถูกเขียนขึ้นมา ด้วยเลือดของเด็กๆที่หายตัวไป แต่ทันใดนั้น ทอมมี่ที่ไล่ตามพวกเขามา ก็กำลังจะปิดประตูขังพวกเขา แต่รูธที่เป็นพี่สาวของชัก ก็บอกให้ทอมมี่ปล่อยน้องของเธอไปซะ ไม่อย่างนั้นเธอจะแจ้งตำรวจ ซึ่งนั่นก็ทำให้รูธถูกทอมมี่ถีบเข้าไปอยู่ในห้อง ก่อนที่เขาจะปิดล็อกประตูแล้วเดินจากไป ทุกคนจึงช่วยกันพังประตูเพื่อหนีออกไปจากบ้านผีสิงหลังนี้ เว้นแต่สเตลล่าที่หยิบเอาหนังสือของซาร่ามาด้วย เธอก็ได้พูดขึ้นมาว่า ซาร่าเบลโลเล่าเรื่องให้ฟังที ซาร่าเบลโลเล่าเรื่องให้ฟังที และทันทีที่สเตลล่าพูดจบ ประตูที่ขังทุกคนเอาไว้มันก็เปิดออก โดยที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเปิดออกมาได้ยังไงหรือใครเป็นคนเปิดมัน แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มากนัก และแยกย้ายกันกลับบ้านของตัวเอง ทางด้านของสเตลล่าที่ชื่นชอบเรื่องผีๆสางๆอยู่แล้ว เธอจึงเอาหนังสือของซาร่า ออกมาเปิดอ่านดูทีละหน้าทีละหน้า จนมาถึงเรื่องสุดท้ายที่ถูกเขียนเอาไว้ มันมีชื่อเรื่องว่าแฮโร ซึ่งสเตลล่าก็สังเกตเห็นว่าในหน้านี้ หมึกสีแดงที่ซาร่าใช้เขียนมันยังดูสดใหม่ราวกับเพิ่งถูกเขียนมาเมื่อไม่กี่นาทีก่อน และเมื่อสเตลล่าลองอ่าน มันก็มีเนื้อหาที่เขียนเอาไว้ว่า ทอมมี่เด็กหนุ่มที่เกลียดหุ่นไล่กามาตลอดชีวิต เขาเก็บไข่ไก่และเดินออกจากบ้านไปเป็นครั้งสุดท้าย เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทอมมี่กลับมาถึงบ้านด้วยอาการมึนเมา ทอมมี่ถูกแม่ของเขาใช้ให้เอาไข่ไก่ไปส่งให้กับเพื่อนบ้านที่อยู่อีกฟากของไร่ข้าวโพด และถึงจะเก๋ากว่ารุ่นเดียวกันแค่ไหน ทอมมี่ก็ยังต้องทำตามที่แม่สั่งอยู่ดี เขาจึงเดินเข้าไปเก็บไข่ในเล้า และเดินฝ่าไร่ข้าวโพดไปส่งไข่ให้กับเพื่อนบ้าน ซึ่งในระหว่างทาง ทอมมี่ก็ระบายอารมณ์ใส่แฮโร หุ่นไล่กาที่เขาเกลียดมันมาตั้งแต่เด็กๆและใช้มันเป็นที่ระบายอารมณ์ในเวลาที่เขาอยากจะทุบตีใครสักคน แต่เมื่อทอมมี่เดินมาได้สักพัก เขาก็ได้เจอกับแฮโรอีกครั้ง ทั้งๆที่เขาไม่เคยเดินหลงทางในไร่แห่งนี้มาก่อน แต่เมื่อทอมมี่เดินต่อมาได้สักระยะ เขาก็เจอกับแฮโรอีกครั้ง แต่ในครั้งนี้ตัวของมันได้หายไปจากเสาที่ปักเอาไว้ ซึ่งนั่นมันก็ทำให้นักเลงอย่างทอมมี่เริ่มหวาดกลัวกับสิ่งที่เขาได้เจอ และพยายามเร่งฝีเท้าให้เร็วขึ้น แต่ทอมมี่ก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เมื่อเขาได้เห็นว่าแฮโรมายืนขวางหน้าเขาเอาไว้ และเริ่มขยับแขนขาทีละหน่อยทีละหน่อย ก่อนที่มัน จะเดินตรงเข้ามาหาทอมมี่ ทอมมี่ที่เห็นแบบนั้นเขาจึงรีบวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต และสะดุดเข้ากับคราดที่ถูกวางทิ้งเอาไว้ เขาจึงตัดสินใจหยิบมันขึ้นมาใช้เป็นอาวุธและแทงมันเข้าไปที่กลางตัวของแฮโร ซึ่งแน่นอนว่านั่นมันทำอะไรหุ่นไล่กาไม่ได้ ทอมมี่จึงถูกแฮโรใช้คราดอันเดียวกันนั้นแทงทะลุตัวของเขาจากทางด้านหลัง แต่สิ่งที่ไหลออกมาจากร่างกายของทอมมี่นั้น มันไม่ใช่เลือดสดๆแต่มันกลับเป็นฟางข้าวที่ค่อยๆแทงทะลุผิวหนังของเขาออกมา ทั้งซอกเล็บทั้งหูจมูกและปาก ทอมมี่พยายามตะโกนร้องให้แม่ช่วย แต่เสียงของทอมมี่ที่มีฟางข้าวอยู่เต็มคอก็เบาเกินกว่าที่จะมีใครได้ยิน ทั้งๆที่เขาอยู่แค่หน้าบ้านของตัวเองเท่านั้น และหลังจากนั้น ทอมมี่ก็หายตัวไปอย่างลึกลับ โดยไม่มีใครได้เห็นแม้กระทั่งศพของเขา ในเช้าวันต่อมาสเตลล่าที่ได้ยินข่าวของทอมมี่ เธอจึงรีบไปดูที่เกิดเหตุพร้อมกับราโมน และสิ่งที่เธอได้พบก็คือเสื้อผ้าของทอมมี่ที่ใส่เอาไว้บนตัวของหุ่นไล่กา ซึ่งนั่นก็ทำให้สเตลล่าได้รู้ว่า เรื่องราวที่ถูกเขียนเอาไว้ในหนังสือมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงกับทอมมี่ สเตลล่าจึงตัดสินใจเอาหนังสือของซาร่าไปเก็บเอาไว้ที่เดิม เพื่อหยุดเรื่องน่ากลัวที่กำลังเกิดขึ้น ในคืนวันเดียวกันนั้น ราโมนก็ได้แวะมาหาสเตลล่าที่บ้าน และได้พบกับหนังสือของซาร่าที่อยู่ภายในห้องของสเตลล่า ซึ่งนั่นก็ทำให้เธอไม่เข้าใจว่าหนังสือเล่มนี้มันกลับมาอยู่ในห้องของเธอได้ยังไง และเมื่อเธอเปิดมันออกดู มันกลับมีตัวหนังสือสีแดงที่กำลังเขียนเรื่องราวใหม่ต่อหน้าต่อตาของทั้งคู่ สเตลล่าพยายามฉีกกระดาษที่ถูกเขียนออกไป แต่มันก็ไม่สามารถหยุดการเล่าเรื่องของซาร่าได้ และสิ่งที่ถูกเขียนขึ้นมา มันก็เป็นชื่อของออกี้ ที่บอกว่าเขา กินนิ้วเท้าที่อยู่ในสตูเข้าไป แล้วจะมีซากศพออกมาเดินตามหานิ้วของมัน สเตลล่าจึงใช้วิทยุรีบบอกเรื่องนี้ให้กับออกี้ได้รู้ และพูดย้ำกับเขาซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า อย่ากิน อย่ากินเด็ดขาดไม่ว่ากำลังจะกินอะไร แต่ถึงอย่างนั้นออกี้กลับไม่ยอมเชื่อสิ่งที่สเตลล่าบอก และบอกว่าเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เขากลัวมากที่สุดในเรื่องที่พ่อเขาเคยเล่าให้ฟัง จากนั้นออกี้ก็ไม่ยอมตอบอะไรสเตลล่าอีก และกินสตูที่ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนหรือใครเป็นคนทำและในตอนนั้นเองออกี้ก็กินอะไรบางอย่างเข้าไป ที่ฟันของเขาไม่สามารถเคี้ยวมันได้ และเมื่อเขาคายออกมา มันก็เป็นนิ้วเท้าของมนุษย์ที่ชุ่มไปด้วยน้ำซุปและเครื่องเทศ ออกี้จึงหยิบเอาวิทยุขึ้นมาและถามสเตลล่าว่าในหนังสือมันเขียนว่ายังไงต่อ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่หนังสือเขียนขึ้นมามันจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ รวมไปถึงสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่ในใจอีกด้วย และทันใดนั้นก็มีเสียงฝีเท้าเดินออกมาจากมุมมืดของบ้าน พร้อมกับซากศพที่นิ้วเท้าของมันหายไปส่งเสียงออกมาว่า ใคร เอา นิ้ว ไป ออกี้ที่ได้ยินแบบนั้นเขาจึงวิ่งหนีเข้าไปอยู่ในห้องและลงไปหลบอยู่ใต้เตียง แต่เพียงไม่นานประตูก็ค่อยๆถูกเปิดออกมา แต่เมื่อออกี้มองไปรอบๆห้องเขากลับไม่เห็นอะไรเลยแม้แต่อย่างเดียว เขาจึงมองย้อนกลับมาที่ใต้เตียง และได้เจอกับซากศพตัวเดิมที่ยื่นมือมาจับขาของเขาเอาไว้ ก่อนที่มัน จะลากออกี้หายเข้าไปในความมืด ซึ่งเมื่อสเตลล่ากับราโมนเข้ามาในบ้านของออกี้ ทั้งคู่ก็เจอเพียงรอยเล็บของเขาที่ลากยาวหายเข้าไปในผนัง เช้าวันต่อมาสเตลล่าจึงเรียกให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับทอมมี่และออกี้ให้ฟัง จากนั้นก็ลองเอาหนังสือลงไปเผาในกองไฟ แต่เมื่อไฟมอดลง หนังสือของซาร่ากลับไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ทั้งสามจึงเข้าไปยังห้องสมุดของเมือง เพื่อหาข้อมูลของซาร่าเบลโลว่าเธอต้องการอะไรกันแน่และเธอทำแบบนี้ทำไม ซึ่งสิ่งที่พวกเขาได้รู้ก็คือ แม่บ้านสองคนที่ทำงานอยู่ในคฤหาสน์ของครอบครัวเบลโล ถูกไล่ออกทันทีหลังจากการตายของซาร่า โดยพวกเขาให้เหตุผลว่า ทั้งสองคนอาจจะเป็นผู้ที่สอนมนต์ดำให้กับซาร่า และเป็นสาเหตุการตายของเด็กหลายสิบคนภายในเมือง ก่อนที่ตระกูลเบลโลจะหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งเมื่อสเตลล่าลองเอาชื่อของพวกเขามาเทียบกับในหนังสือ มันก็ทำให้เธอได้รู้ว่าซาร่าก็เขียนเรื่องราวของพวกเขาเช่นกัน และในตอนนั้นเรื่องราวใหม่ก็ถูกเขียนขึ้นมาอีกครั้ง โดยในครั้งนี้มันเป็นเรื่องของรูธพี่สาวของชักที่กำลังจะขึ้นแสดงละครในงานที่โรงเรียนจัดขึ้น ทั้งสามจึงรีบตรงไปยังโรงเรียนของรูธในทันที ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่รูธ กำลังพยายามบีบตุ่มบนแก้มของเธอออกเพราะเธอจะต้องขึ้นแสดงในอีก20 นาที แต่ไม่ว่าเธอจะบีบมันแรงแค่ไหน สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นสิว มันก็ไม่ยอมหลุดออกมาจากแก้มของเธอ และยังบวมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆในทุกๆครั้งที่เธอพยายามจะบีบมันออก และในตอนนั้นเอง ที่แก้มของรูธก็มีบางอย่างเคลื่อนไหว พร้อมกับสิ่งที่คล้ายกับขาของแมลงผุดออกมา รูธจึงตัดสินใจจับที่ขาขานั้นและดึงมันออกมา แต่ยังไม่ทันที่รูธจะได้ออกแรง แมงมุมนับร้อยนับพันตัวก็ไต่ออกมาจากแก้มของเธอ และกัดไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย จนทำให้รูธต้องกรีดร้องออกมาอย่างบ้าคลั่งเพราะความกลัว แต่สเตลล่าราโมนและชักก็เข้ามาช่วยเธอเอาไว้ได้ทัน ซึ่งถึงแม้ว่ารูธจะรอดมาได้ แต่สิ่งที่ได้เจอ มันก็ทำให้เธอช็อกอย่างสุดขีดจนกลายเป็นคนเสียสติไป ทั้งสามจึงตกลงกันว่าพวกเขาจะต้องทำอะไรสักอย่างก่อนที่ซาร่าจะเขียนเรื่องใหม่ของเธอขึ้นมาอีก ในเช้าวันรุ่งขึ้น พวกเขาจึงเดินทางไปหาลูกหลานของแม่บ้านตระกูลเบลโล และถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับซาร่า แต่ก็ดูเหมือนว่าหญิงชราคนนี้จะสติฟั่นเฟือนจนแทบจะบอกอะไรไม่ได้ แต่พวกเขาก็ได้รู้มาอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วซาร่าไม่ได้ผูกคอตายอยู่ในบ้าน แต่เป็นที่โรงพยาบาลจิตเวชแห่งหนึ่ง ทุกคนจึงเดินทางไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้น และขอดูข้อมูลเก่าของคนไข้ที่ถูกบันทึกไว้เมื่อเกือบ100 ปีก่อน โดยอ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าโรงเรียนสั่งให้พวกเขามาทำรายงาน หมอจึงได้บอกกับพวกเขาว่า ข้อมูลเหล่านี้มันถูกเก็บเอาไว้ในห้องแดงที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ใครดูได้ง่ายๆ พวกเขาจึงต้องทำเรื่องขอและรออนุมัติอีกอย่างน้อย6 สัปดาห์ ซึ่งนั่นมันก็ใช้เวลามากเกินไป กว่าที่โรงพยาบาลจะอนุมัติ พวกเขาก็คงตายไปกันหมดแล้ว ทุกคนจึงใช้จังหวะที่เจ้าหน้าที่มองไม่เห็น แอบเข้าไปหาห้องแดงที่หมอพูดถึง แต่ชักกลับไม่ยอมตามสเตลล่ากับราโมนเข้าไป เพราะเมื่อคืนนี้ เขาฝันว่าตัวเองอยู่ในห้องสีแดง และมีผีตัวอ้วนที่น่ากลัว เข้ามาบอกว่าให้เขารีบหนีไปในตอนที่ยังมีโอกาส มันจึงทำให้เขาไม่กล้าเข้าไปในห้องแดง ถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่ชื่อเรียกก็ตาม ชักจึงขอแยกตัวไปอีกทางหนึ่ง ในขณะที่สเตลล่ากับราโมนแอบเดินเข้าไปในห้องแดงที่อยู่ในตึกเก่าของโรงพยาบาล ซึ่งเมื่อทั้งคู่มาถึง พวกเขาก็ได้เจอกับเอกสารมากมายที่เกี่ยวข้องกับซาร่าเบลโล ว่าแท้จริงแล้ว เธอถูกคนในครอบครัวพามาขังเอาไว้ในโรงพยาบาล ตั้งแต่มีข่าวลือว่าเธอวางยาเด็กๆ โดยผู้ที่รักษาเธอนั้น เขาก็คือพี่ชายของเธอนั่นเอง และนอกจากเอกสารมากมายที่ถูกเก็บเอาไว้ สเตลล่ายังได้เจอกับม้วนอัดเสียงโบราณ ที่บันทึกเสียงของซาร่าเอาไว้ ซึ่งเมื่อทั้งคู่เปิดฟัง มันก็ทำให้พวกเขาได้รู้ว่า ซาร่านั้นไม่ได้เป็นคนวางยาเด็กๆ แต่มันเป็นผลมาจากโรงงานกระดาษของครอบครัวเธอ ที่ลักลอบปล่อยสารประหลอดลงไปในแม่น้ำสายหลักของเมือง จนทำให้เด็กที่ดื่มกินน้ำเหล่านั้นเข้าไป ได้รับสารประหลอดเข้าไปในร่างกาย จนตายไปเป็นสิบสิบคน และซาร่าก็พยายามจะบอกเรื่องนี้กับเด็กทุกคนที่มาขอให้เธอเล่าเรื่อง แต่เด็กๆเหล่านั้นก็ถูกคนในครอบครัวเบลโลจัดการ จนหายตัวไปอย่างลึกลับ ซึ่งหลังจากที่ซาร่าถูกจับมาอยู่ที่นี่ เธอก็ถูกพี่ชายของตัวเอง บังคับให้พูดว่าเธอเป็นคนวางยา ด้วยการช็อตไฟฟ้าซ้ำแล้วซ้ำอีก จนทำให้ซาร่ากลายเป็นคนเสียสติ ก่อนที่เธอจะฆ่าตัวตายเพราะทนทรมานอีกต่อไปไม่ไหว และในช่วงท้ายของการบันทึกเสียง ซาร่าก็ได้เริ่มเล่าเรื่องของเธออีกครั้ง โดยในครั้งนี้มันเป็นเรื่องราวที่ชักเคยบอกว่าเขาฝันเห็นผีอ้วนในห้องสีแดง มาบอกให้เขารีบหนีไปในตอนที่ยังมีโอกาส เป็นเวลาเดียวกับที่ชักกำลังวิ่งหนีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล จนหลงเข้าไปอยู่ในเขตห่วงห้าม และนั่นมันก็ทำให้ทางโรงพยาบาลต้องเปิดสัญญาณฉุกเฉิน และเปลี่ยนให้หลอดไฟทุกดวงที่อยู่ภายในตึกกลายเป็นสีแดงทั้งหมด และนั่นมันก็เท่ากับว่าในตอนนี้ ชักกำลังอยู่ในห้องสีแดงที่เขาหวาดกลัว และสิ่งที่ตามมา ก็คือร่างของผีอ้วนผิวขาวซีดที่เขาเห็นในฝัน ค่อยๆเดินตรงมาหาเขาอย่างช้าๆชักจึงหันหลังวิ่งย้อนกลับมาอีกทาง แต่ผีอ้วนก็โผล่มาดักหน้าเขาเอาไว้ และไม่ว่าเขาจะวิ่งหนีไปทางไหน ผีอ้วนก็อยู่ในทุกๆทางที่เขาไป และกำลังเข้ามาใกล้เขาทีละน้อย ทีละน้อย จนในที่สุดเขาก็ถูกมันล้อมเอาไว้ทุกทาง ก่อนที่ผีอ้วนจะเข้ามาโอบกอดตัวของชักเอาไว้ และสูบร่างกายของเขาหายเข้าไปในท้องของมัน ซึ่งหลังจากที่ชักหายตัวไปสเตลล่ากับราโมนก็ถูกเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจับตัวได้ และเอาตัวไปส่งให้กับตำรวจ แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบประวัติของราโมน ทางตำรวจก็ได้รู้ว่า จริงๆแล้ว ราโมนนั้นหนีการเกณฑ์ทหารมาจากเมืองอื่น และเข้ามาหลบซ่อนตัวอยู่ในเมืองนี้ ซึ่งแน่นอนว่าทางตำรวจ จะต้องจับตัวราโมนขังเอาไว้และปล่อยให้สเตลล่ากลับบ้านไป แต่ถึงอย่างนั้นสเตลล่าก็ไม่ยอมกลับบ้าน และขออยู่ในห้องขังกับราโมน หลายชั่วโมงผ่านไป ในขณะที่ตำรวจกำลังดูหนังสือที่ยึดมาจากสเตลล่า เรื่องราวใหม่ก็เริ่มถูกเขียนขึ้นต่อหน้าต่อตาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาจึงเดินเข้ามาถามทั้งคู่ว่านี่มันเรื่องอะไรกันใครเป็นคนทำเรื่องตลกแบบนี้ขึ้นมา แต่ยังไม่ทันที่สเตลล่าจะได้อธิบาย ไฟทั้งสอนอก็ดับลง และหมาที่ตำรวจเลี้ยงเอาไว้ มันก็เริ่มเห่าบางอย่างที่อยู่ในปล่องไฟสเตลล่าจึงพยายามถามเขาว่าในหนังสือมันเขียนอะไรหรือมีชื่อใครอยู่ในนั้น ตำรวจจึงได้บอกกับเธอว่า ชื่อราโมน ซึ่งนั่นมันก็ทำให้ราโมนนึกขึ้นได้ว่า มันเป็นเรื่องเล่ารอบกองไฟในสมัยเด็ก ที่ทำให้เขากลัวจนไม่กล้าอยู่คนเดียว เป็นเรื่องของผีตัวงอที่ร่างกายของมันแยกออกเป็นชิ้นๆและมีหัวที่กลับหน้ากลับหลัง จนทำให้เวลาที่มันเคลื่อนที่มันจะต้องอยู่ในท่าสะพานโค้งตลอดเวลา และมักจะส่งเสียงออกมาว่า ฉันตัวคดแต่ตั้งใจเดิน และทันใดนั้น ก็มีหัวที่คล้ายกับมนุษย์ร่วงลงมาจากปล่องไฟ และพูดว่า ฉันตัวคดแต่ตั้งใจเดิน จากนั้นแขนขาของมันก็ร่วงตามลงมาและประกอบเข้าหากันจนกลายเป็นร่างของปีศาจตัวสูงใหญ่ พร้อมกับหักคอของนายตำรวจและโยนศพของเขาเข้ามากระแทกกับห้องขังของสเตลล่า ก่อนที่มันจะพยายามแทรกตัวผ่านกรงเหล็กเพื่อเข้ามาเล่นงานราโมน แต่สเตลล่าก็ดึงกุญแจที่อยู่กับศพของตำรวจออกมาได้ และไขประตูพาราโมนออกไปนอกสอนอ โดยมีเจ้าปีศาจตามมาติดๆราโมนจึงบอกกับสเตลล่าว่าให้เธอเข้าไปในบ้านของซาร่าและบอกความจริงทั้งหมดให้ซาร่าได้ฟัง โดยที่เขาจะเป็นคนล่อเจ้าปีศาจให้เองเพราะมันกำลังตามล่าตัวเขาอยู่ และในขณะที่ราโมนกำลังหนีเจ้าปีศาจอย่างสุดชีวิตสเตลล่าก็เข้ามาถึงบ้านของซาร่าและได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดที่ซาร่าเคยโดน โดยให้ตัวของสเตลล่ากลายเป็นซาร่าในสมัยที่ยังมีชีวิต และถูกจับมาขังเอาไว้ในห้องลับของบ้าน ซึ่งในตอนนั้นสเตลล่าก็ได้เจอกับวิญญาณของซาร่าที่เต็มไปด้วยความอาฆาตแค้น และซาร่าก็กำลังจะเล่าเรื่องใหม่ที่เป็นเรื่องของสเตลล่า แต่สเตลล่าก็พูดกับซาร่าว่าเธอจะเล่าความจริงทั้งหมดให้ทุกคนได้รู้ ว่าเธอไม่ได้เป็นคนวางยาเด็กๆวิญญาณของซาร่าจึงยื่นปากกาของเธอที่ต้องใช้เลือดในการเขียนให้กับสเตลล่า และเมื่อได้ปากกามาสเตลล่าก็เริ่มเขียนความจริงที่เกิดขึ้นกับซาร่าลงไปในหนังสือของเธอ และสัญญากับซาร่าว่า จะเล่าความจริงให้ทุกคนได้รู้ ว่ามันเป็นเพราะสารพิษจากโรงงานกระดาษที่พี่น้องของเธอเป็นคนทำ และจะเล่าว่าเธอถูกใส่ร้ายยังไงถูกทรมานแบบไหนบ้างเพื่อให้ทุกคนที่ได้อ่านเรื่องนี้ ได้รู้ว่าเธอไม่ใช่ฆาตกร แต่เพราะเธอพยายามจะช่วยคนที่อยู่ในเมือง จึงทำให้เธอถูกใส่ร้ายและจับขังเอาไว้จนตาย ซึ่งก็ดูเหมือนว่านี่จะเป็นสิ่งที่ซาร่าต้องการมาตลอดหลายสิบปี เธอจึงยอมปล่อยวางและปล่อยให้สเตลล่ากับลาโมนใช้ชีวิตต่อไป ในเช้าวันต่อมา ราโมนที่รอดมาได้ก็เข้าเกณฑ์ทหารตามกฎหมายในตอนนั้น และสเตลล่าก็เขียนเรื่องราวของซาร่าตามที่เธอได้สัญญาเอาไว้ พร้อมกับหาวิธีที่จะพาเพื่อนๆของเธอกลับคืนมา และหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบมากๆ ดูหลายรอบมากๆ เป็นหนังสยองขวัญที่ผสมเข้ากับความแฟนตาซีได้อย่างลงตัว จริงๆ หนังเรื่องนี้ผมเคยเห็นคนทำสปอยมาเยอะเหมือนกันนะครับ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ผมชอบ ผมเลยลองเอามาเล่าให้ฟังกันดู และถ้าชอบคลิปที่ผมทำก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ